เอาละครับผมสำหรับ สูตรการวาดหน้าด้านข้างนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราจะวาดวงกลมขึ้นมาก่อนครับ เพื่อเป็นหัว หลังจากที่เราขึ้นรูปทรงวงกลมนะครับขึ้นมาแล้วนะครับผมจะทำการแบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ในแนว นอนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราจะแบ่งแบบแนวตรงนะครับผม ประมาณ 45.56% นะครับของ รูปวงกลมนะครับผม ต่อไปนะครับเราจะทำการแบ่งวงกลมด้านล่างว่าเป็น3วง เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงมุมล่างซ้ายนะครับ แบ่งเป็น3ส่วน ส่วนบนนะครับ ส่วนกลาง ส่วนบนครับ ส่วนกลางแล้วก็ส่วนล่างนะครับ หลังจากนั้น ต่อไปเราจะมาลงแบบ ภาพวาดให้ดูพอเป็น กระสายกระเส้น กันหน่อย เริ่มจากนะครับตรง วงกลมนี้ มันจะหักเข้ามาครับเพื่อเป็นส่วนเว้าของจมูก แล้วก็ หักออกมาทางด้านหน้าครับ เลยออกมานิดหนึ่ง ตำแหน่งตรงขีดเส้นตรงนี้ครับจะเป็นเส้นของปากครับ ตรงนี้จะเป็นจมูก ตรงนี้เป็นคิ้ว สำหรับการวาดปากด้านข้างนี่ก็ ต้องฝึกกันนิดนึงนะครับผม การวาดปากด้านข้างครับมันจะเป็นทรงประมาณนี้ <laughs> เป็นไง ได้ปะ ได้มั้ง นี่ครับปากด้านข้างตรงนี้ ตำแหน่งของดวงตานะครับ ตำแหน่งของดวงตานี่จะตึงนิดนึง เพราะเราจะกะระยะยากมาก ซึ่งตำแหน่งของมันนะครับ จะอยู่ประมาณ ตำแหน่งของตาด้านล่างครับ จะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ แล้วก็ข้างบน จะอยู่แบบ เกือบถึงข้างบนนะครับ แต่ไม่ถึงข้างบน เข้าใจปะ แล้วก็ช่วงระยะตรงนี้นี่เหมือนกับการเอาดวงตาสองก้อนนะครับ มาวาง ซ้อนกัน ตำแหน่งของดวงตาก้อนที่สองก็คือดวงตาของจริง ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นหู อ่ะ เฮ้ย หูมันต่ำไป ต้องขยับหูขึ้นมาอีก นี่บนนี้ ผมสำหรับการวาดหน้าด้านข้างครับก็จบลงประมาณนี้นะครับผม ใครเข้าใจไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปตั้งนาน เพิ่งจะมาลง ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย